เขาหากินของเขา จริงๆเลยมีอยู่ตัวเดียว เหลือลูกอยู่ตัวเดียวจริงๆเลย ลูก3ตัวตายหมด นี่ได้ดูเขาทุกวันทุกวันค่ะ เช้าๆก็จะออกมากิน หากินกับแม่ ลูก3ตัวเหลือแค่ตัวเดียว น่าสงสารเนาะ สุดท้ายก็เหลือตัวเดียว ถึงว่าทำไมเห็นมีอยู่ตัวเดียว เช้าๆแอบมาดูส่องดูลูกนก อยู่กับธรรมชาติ น่ารักดีค่ะ วิ่งเข้าวิ่งออกกลัวคน เหลือตัวเดียว น่าสงสาร อันนี้คือแม่ อากาศเช้าๆก็ออกมาหากิน สายมาก็หายหมด เช้าๆอย่างนี้แอบมาดูเขา เขาจะออกมา ส่วนลูกไม่กล้าออกมาอยู่ในน้ำ ถ้าจะเหลือตัวเดียวจริงๆอ่ะ เพราะทั้งหมดมี3ตัว เห็นมี3ตัวอยู่2วัน สุดท้ายเหลือตัวเดียว เพราะถ้าเขาเหลือ3ตัวเขาก็ต้องออกมาหากินด้วยกัน โตเร็วเหมือนกันนะลูก เลี้ยงลูกตัวเดียวเนี่ยโตเร็ว อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะเนี่ย หน้าบ้านเนี่ยจะมีถนนมีซอย ดูเขามองจ้องเขาเห็นเราเปล่าไม่รู้นะเขาจ้องเรา ไม่กล้าออกมากับแม่ ไปแล้วเดินเข้าป่าแล้ว เช้าๆแบบนี้แอบมาส่องดู อากาศดีมากเลย อากาศเช้าๆ เดี๋ยวนี้นกกาเหว่าไม่รู้ไปไหนหมด ดูอย่างนี้เหมือนตัวโตโตแต่จริงๆก็ตัวนิดเดียว เขาหากินพวกอะไรอะ พวกจอกพวกแหนที่อยู่ในน้ำอะ มีอยู่แค่นี้แหละค่ะหน้าบ้านเนี่ยไม่มี เนี่ยไม่มีอะไรเลยป่าก็มีอยู่แค่นี้ เนี่ย ป่ามีอยู่แค่นี้ เนี่ย เขาก็หากินอยู่แค่นี้ แอ่งเล็กๆนี่แหละน้ำ